วันนี้ก็จะมารีวิวคอมของตัวเองนะครับ ว่าตัวเนี้ยผมประกอบยังไงซื้อที่ไหนแล้วก็ใส่อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเซตทั้งหมดนะครับ นี่เวลาใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สเปคนี้ก็จะเอาไว้ทำงานบวกกับสตรีมนะครับ หรือว่าทำพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะจัดคอมมาทำงานประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูdetail ของเครื่องตัวนี้ก่อนว่าตัวเนี้ยผมใส่อะไรเข้าไปข้างในบ้างนะครับ แล้วก็ข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่อันนี้ก็ซื้อข้างนอกมาใส่เองนะครับ มาเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเลยฟึบถอดได้อย่างนี้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยแตกมาแล้วนะครับ คือเคสตัวเนี้ยผมเคยทำฝามันแตกไปแล้วนะ ถ้าใครติดตามดูอยู่นะ ฝาตัวเนี้ยเคยแตกมาแล้ว แล้วก็สั่งร้านนอกเขาทำใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าในอะไหล่อ่ะมันไม่มีขายนะครับ ตัวนี้ก็เลยต้องทำใหม่นะครับ นี่ ดูหน้าตาข้างในนี่สวยปะ อันนี้ก็แต่งเองเหมือนกันนะ ไอพวกพัดลมเสริมพวกเนี้ยก็คือเอามาใส่เพิ่มเองนะครับ เครื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยผมประกอบที่ JIB นะครับ ไม่เคยประกอบคอมเองเลย ก็เลยอยากได้คอมเป็นเครื่องแรกนะครับ แล้วโจทย์เนี่ยไม่อยากจะซ้ำคนอื่นนะ อยากจะเป็นคอมสีขาว ก็เลยเป็นเซตนี้มานะครับนี่ โดยแต่ละชิ้นเนี่ยผมเลือกซื้อเองทั้งหมดเลยนะ เดินเข้าไปที่ JIB นะครับ ผมอยากได้คอมสีขาวแล้วก็สเปคประมาณนี้ มีตัวไหนให้ผมเลือกบ้าง ผมก็ไล่จิ้มมาเลยนะ เครื่องนี้กว่าจะรีวิวได้เนี่ยก็เกือบปีนะครับ เกือบปีนะ เพราะว่าสั่งมาแล้วก็ลองใช้ก่อนนะครับ ว่าเอ้ยทำงานที่เราทำเนี่ยดีไหม แล้วก็ใช้สตรีมใช้เล่นทุกอย่างเนี่ยดีไหม สรุปว่ามันแรงมากนะครับ มันแรงมาก มันจะมีส่วนที่แรงและส่วนที่เบาเดี๋ยวค่อยมาไล่กันนะครับ โดยเครื่องนี้นะในบิลเนี่ยจะจบอยู่ที่ 49,000นะครับ 49,000นะ เครื่องนี้ประกอบเองทั้งหมดนะครับ เป็นเซตสีขาวนะ แต่ว่ามันไม่ได้จบ 49,000จริงๆ เพราะว่าผมก็มีการเติมนั่นเติมนี่เติมแรมอย่างเงี้ยเติมสิ่งต่างๆเข้าไปเนี่ย มันก็จะจบอยู่ประมาณใกล้ๆประมาณ 60,000นะครับ 60,000นะ โดย 60,000เนี้ยผมก็ทยอยจ่ายนะครับในบัตรเครดิตนะครับ ก็ไม่ได้จ่ายจบนะคอนเซปต์สีขาวผมบอกเลยใครอย่าหาทำนะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยราคาจะสูงกว่าแล้วหาของยากกว่าสีดำนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครจะประกอบนะ แนะนำเป็นสีดำนะ แต่ว่าถ้าใครอยากเท่ใครอยากลำบากมาสีขาวก็ได้นะรุ่นที่คนอื่นนิยมอย่างเงี้ยสีขาวบางทีก็ไม่มีนะเซตตัวเนี้ยมันเป็น RGB หมดเลยคุณสามารถ custom สีได้ตามใจชอบเลยนะครับสารตั้งต้นก็คือเคสตัวนี้เลยนะ ก็จะเป็นของ Corsair เหมือนกัน ซีรีส์ 3500 นะครับ 3,500 นะ สวยมากชอบมากนะครับ แบบดูในเว็บแล้วก็ถูกใจก็เลยตั้งต้นด้วยเคสตัวนี้เลยนะ ตั้งต้นด้วยเคสตัวนี้ เครื่องนี้นะครับตัว CPU เนี่ยผมใส่มาเป็น i7 74 นะ 700K นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าแรงมากเลยนะ พอมันแรงกลัวมันร้อนนะ ผมก็เลยซื้อชุดน้ำมาติดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดน้ำ3ตอนของ Master นะ ของ Master มาต่อกันที่การ์ดจอนะครับ การ์ดจอตัวนี้ผมประกอบมาเป็นตัว 4060 นะครับ 4060 นะ ของ Galax นะ Galax สีขาวนะครับทำไมถึงประกอบ 4060 การทำงานจริงเนี่ยผมเอาตัวการ์ดจอเนี่ยมา support ตัว CPU นะครับ ก็เลยตั้งใจว่าโอเค ไปเน้นตัวนี้แรงๆนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาแบ่งเบานะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะลงละเอียดให้อีกทีว่าเอ้ยสำหรับความคิดเห็นผมอะเราจัดคอมแรงประมาณนี้ไหมมาทำงานแต่งรูปมาตัดต่ออะไรเงี้ย เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยก็จะแนะนำว่าประกอบประมาณไหนดีนะครับการ์ดจอไปแล้วเนาะมาถึงตัวแรมนะครับ ตัวแรมเนี่ยผมประกอบมาเป็นตัวของ Corsair นะ Corsair Vanguard นะ DDR5 แถวละ 16 นะครับ แถวละ 16 มีอยู่ 4 แถวก็อยู่ที่ 64 กิกนะ 64 กิก มี 2 แถวเป็น bus 5,200 แล้วก็อีก 2 แถวเป็น bus 5,600 นะ เพราะว่า bus ไม่เท่ากันเพราะว่าผมซื้อมาเติมนั่นเองนะสำหรับใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแต่งคอมแต่งพัดลมอะไรไปเนี่ยก็จะเห็นว่าผมใส่ตอนนั้นแหละนะครับ ก็รวมๆก็จะเป็นประมาณนี้เป็น i7 Gen 14 นะครับ แล้วก็ 4060 แล้วก็แรม 64 กิกนะครับ แล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมอย่างอื่นจริงๆมีเยอะเลยนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยใส่เพิ่มนะครับ มีพัดลม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวนะครับ จริงๆอ่ะพัดลมอ่ะมีอยู่ 10 ตัวเนาะมีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าพอแบบคอมมันมีแต่พัดลมอ่ะมันดูไม่มีอะไรก็เลยถอดตัวที่ 10 ออกเหลือ 9 ตัว แล้วก็เติม figure มานะครับ ก็ดูดีขึ้นนะดูแบบดูมีอะไรขึ้นนะครับ คอมเครื่องนี้เนี่ยดั้งเดิมของมันเนี่ยมันจะมี 1 2 3 4 นะครับ โดยที่ผมประกอบจากร้านมามีอยู่ 4 ตัว แล้วผมซื้อเพิ่มมาอีก 6 ตัวนะ ซื้อเพิ่มมาอีก 6 ตัว ก็คือคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มี 1 2 3 4 5 6 คลิปที่ผมประกอบพัดลมเนี่ยค่อนข้างถูกเลยนะครับ ซื้อติดเพิ่มเนี่ยค่อนข้างถูกเลย แล้วก็มีเพื่อนๆสั่งไปติดตามเพิ่มเนี่ยเยอะมากนะครับนะเยอะมากสามารถสั่งไปแต่งได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะแต่งพัดลมในเครื่องเนี่ยราคาไม่แพงเนี่ยสั่งไปตามได้นะครับ ก็คือถูกมากนะครับ นี่ก็จะเป็นจอเสริมที่ผมแต่งมานะ ตอนนี้ใครจะ mod เป็นแบบบอกสถานะของคอมเครื่องนี้ก็สามารถ mod ได้นะ แต่ว่าผมอะไม่อยากได้อย่างนั้นไง ก็เลยทำโลโก้เองแล้วก็ใส่สเปคเข้าไปเอง ก็จะมีสเปคที่ผมทำเองนะครับ ก็จะเป็น CPU i7 Gen 14 700K นะ แล้วก็เป็นการ์ดจอ 4060 แล้วแรมเนี่ยใส่ไป 4 แถวนะ แถวละ 16 ก็จะเป็น 64 กิกนะครับ ตัวจอตัวนี้ก็ไม่ได้แพงนะ ก็ประมาณหลักร้อยนะครับ หลักร้อยใครอยากจะซื้อติดก็ไปซื้อติดได้นะ แล้วมีอะไรอีกไหม สั่งการ์ดเพิ่มอันนี้เห็นไหมเห็นการ์ดตัวนี้ปะ การ์ดตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ์ด Wi-Fi นะครับผมอยากจะบอกว่า ตัว Wi-Fi อ่ะ มีผลมากๆนะครับใครที่ประกอบคอมแล้วแบบไม่มีช่องการ์ด Wi-Fi เนี่ยผมบอกได้เลยว่าการติด Wi-Fi ให้กับเครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ช่องต่อเสริมเนี่ยมันไม่พอเนาะช่องต่อเสริมมันไม่พอมันก็มาใช้ตัว Wi-Fi นี้ได้ก็จะช่วยแบ่งเบาตัวของการใช้งานไปได้เยอะเลยแล้วก็ power supply นะ power supply อยู่ในนี้นะมันปิดอยู่นะครับโดย power supply เนี่ยผมประกอบมาเป็น650 วัตต์นะครับของคูก้านะก็อยู่ข้างในนะไม่มีอะไรพลังงานเครื่องนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณ650 วัตต์นั่นเองนะครับหลักๆคอมเครื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็จะอยู่ประมาณ ไม่เกิน 60,000 นะของเซตนี้นะครับของเซตนี้แล้วก็ตกแต่งด้วย figure นะแล้วก็การทำงานของผมเนี่ยก็จะทำงานประมาณนี้ผมต่อจอออกมาประมาณ3จอเป็นจอ Full HD หมดเลยนะจอนี้เล็กสุดนะครับก็คือ24 นิ้วนะอันนี้ก็27 27นะก็ความละเอียด Full HD ทั้งหมดเลยแล้วก็ frame rate เนี่ย100ขึ้นนะ100ขึ้นเพราะว่าไม่ได้บ้าเกมอะไรขนาดนั้นก็เอามาแบบว่าทำงานแต่งรูปเรื่องสีแล้วก็ตัดต่อนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยดึงภาพเข้ามาในนี้นะก็คือต่อ HDMI นะครับผ่าน Capture Card มาพร้อมยิงออก stream โดยทั้งหมดเนี่ยจะใช้อยู่3จอบวก1นะครับตัวโน้ตบุ๊กก็จะใช้อยู่ประมาณ i7 Gen 10 นะเพื่อยิงออก stream นั่นเอง stream ผมจะยิงอยู่2ช่องทางนะจริงๆอยากยิงไปเพิ่มกว่านี้แต่ว่ามันต้องจ่ายตังค่า stream นะก็เลย ยิงแค่2ก่อนนะในอนาคตอาจจะยิงประมาณ3มา4ก็แล้วแต่นะครับก็คิดว่าไหวนะก็สเปคนี้ก็คิดว่าไหวนะ i7 Gen 10 โดย JB เนี่ยเขาก็จะประกอบมาให้เสร็จสรรพหมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องพวกอะไรที่เขาแยกมาให้นะครับก็จะมี ตัวเครื่องสำเร็จรูปแล้วก็ ตัวกล่องแล้วก็ตัวใบเสร็จมาให้นะครับเขาก็จะให้เราเก็บประกันอะไรพวกนี้ ไว้ที่เราเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงบลูทูธเนี่ยเป็นของ Harman Kardon นะตัวนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับตัวนี้ ค่อนข้างสวยเลยนะครับเปลี่ยนสีได้นะตัวนี้ ชอบมากนะชอบมิติเสียงของตัวนี้มากก็เลยซื้อจัดมานะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับ จะขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีตัวนี้นะตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุดนะย้ำเลยนะว่าสำคัญที่สุดตัวนี้คือเครื่องสำรองไฟนะครับเครื่องสำรองไฟของเจ้าเครื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยเครื่องสำรองไฟตัวนั้นอะสำคัญที่สุดสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งผมอะ ผมให้ความสำคัญกับเจ้านี่มากๆเลยนะครับ เครื่องสำรองไฟตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่มีตัวนี้ผมบอกเลยว่าเสียคอมเครื่องนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าในการใช้งานจริงเนี่ย มันก็จะเจอสภาวะฝนตกนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งไฟกระชากเนี่ยสามารถทำให้เครื่องนี้มันสามารถพังได้ในทีเดียวเลย นะครับ ฟ้าผ่า ไฟกระชาก ไฟดับอะไรต่างๆเนี่ยมันมีตลอดนะครับ มันมีตลอด ถ้าไม่มีเครื่องสำรองไฟนี่คือเครื่องนี้หายไปแล้วปลิวไปแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างสำคัญเลยนะ ใครที่ยังไม่มีผมแนะนำนะ ให้ซื้อติดไว้นะครับ 1,000-2,000 เองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลย ส่วนใครสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่ประกอบคอมประมาณไหนดี ใครจะเอาไว้ทำงานแต่งรูปตัดต่ออะไรเงี้ย จริงๆผมจะค่อนข้างแนะนำว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเองไปซื้อ i5 ก็ได้นะครับ i5 Gen 12 Gen 13 Gen 14 อะไรเงี้ย จริงๆ i5 ก็ค่อนข้างแรงแล้วนะครับ สเปคประมาณนั้นก็เพียงพอแล้ว แล้วก็มาเพิ่มการ์ดจอก็ได้นะ การ์ดจออาจจะเพิ่มมาเป็น 4070 5060 5070 ก็ได้นะครับ ก็คือแรงแล้วนะครับ แรงมากๆแล้วนะ ใครจะใช้ Ryzen ก็ไปประกอบ Ryzen ก็ได้นะครับ ก็เอาอ้างอิงจากสเปคเมื่อกี้แล้วกันที่ผมแนะนำไปประมาณ i5 นะ ก็เอาเป็นสเปคประมาณนั้นก็ได้ ก็ประหยัดงบแล้วก็มาเติมการ์ดจอด้วย ก็สามารถทำงานได้แล้วเพียงพอแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องจัดเต็มขนาดนี้ก็ได้นะครับ ส่วน Core Ultra เนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า Core Ultra เนี่ยมันเป็นคอมรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้นทุนมันยังแพงอยู่นะครับ ผมยังมองว่ามันยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ก็ประกอบประมาณ i5 Gen 13 Gen 14 ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ โดยประมาณนี้ครับ โดยการรีวิวก็จะประมาณนี้เลย แล้วใครอยากจะแต่งคอมตามนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้ให้เนาะ ก็จะมีพวกจอเล็กๆ อย่างนี้ แล้วก็พัดลมเติมอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ใครอยากจะแต่งตามก็ไปแต่งได้นะครับ โดยคลิปนี้ก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสงสัยตรงไหนอยากพูดคุยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งได้นะครับ ก็จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย